ข่าวปรับภูมิทัศน์ ที่บวรราชธานีอโศกมีการปรับภูมิทัศน์หลายจุด สัปดาห์นี้ขอนำเสนอการปรับภูมิทัศน์ของแนวหินนั่งจากข้างสถูปมาถึงเรือหนุมาน ขึ้นไปทางปั๊มน้ำมันของหมู่บ้าน ซึ่งช่างพลังจิตและพลังศิลป์ดูแลอยู่ หลังจากที่ได้มีการวางแผ่นหิน อุดร่องด้วยทราย ใส่เหล็กเส้น เทปูนตามช่วงต่อของหินแต่ละก้อน และลงสีของปูนให้ดูกลมกลืนกับหินที่เป็นฐานของที่นั่ง เพื่อให้ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้สะดวก และดูแลง่าย ทั้งยังคงทนถาวรด้วยค่ะ ล่าสุดในบ่ายวันนี้ท่านสมณะแด่ธรรมธรรมรักขิโต ได้ฉีดน้ำล้างให้สะอาดสะอ้านเหมาะกับการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่หน้าองค์พระพุทโธ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการทำทางเดินสัญจรผ่านหน้าน้ำตก เนื่องจากมีผู้สูงอายุประสบเหตุบ่อยครั้ง ทางเดินนี้มีความยาว 25 เมตร กว้าง 1 เมตรค่ะ งานนี้ได้วางเหล็กเส้นขนาดใหญ่ ดัดเหล็กเส้นเป็นรูปร่างที่จะรองรับปูนได้ เพื่อเตรียมปั้นเป็นทางเดินเท้า และในวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา ได้มีการโฮมแฮงของท่านสมณะท่านสิกขมาศและชาวชุมชน ช่วยกันเทปูนจนเกือบ 17 นาฬิกา หลังจากเทปูนเสร็จ ทีมช่างศิลป์จะดำเนินการปั้นรายละเอียด เป็นเสมือนขอนไม้ทั้งต้นล้มพาดผ่านลำธารต่อไปค่ะ